สวัสดีค่ะพบกับ channel หญิงพิชญ์พาเที่ยวค่ะ ตอนนี้หญิงพิชญ์อยู่ที่วัดบางพลีใหญ่ในนะคะ เราจะมาสักการะ องค์หลวงพ่อโตค่ะข้างในเลยนะคะ
วัดกิ่งแก้วเกจิอาจารย์ดัง นะครับวันนี้จะมอบให้กับท่านองค์นี้เสาห้าเดือนห้า นะครับมหามงคลลาภผลภูลทวี ได้ไปแล้วนะไปใส่กรอบนะร้อยเดียวมาช่วยหน่อยเนี่ยใส่ตรงนี้เป็นเจ้าภาพกฐินปีนี้ มาช่วยหน่อยเถอะนะครับไม่จำกัดจำนวนเงิน
เรา
เออนะเอาไปกันเลยนี่พี่น้องเอ๋ยไปถวายสังฆทานแล้วจะได้
ซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปกราบองค์หลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ในนะคะซึ่งท่านเป็นหนึ่งในเบญจ
กรวดน้ำอุทิศบุญส่งไปให้กับญาติพี่น้องของเรา
ภาคีวารีปาฏิหาริย์นะคะที่ลอยน้ำมานะคะเป็นหนึ่งในห้าพี่น้องนะคะ
อ่ะร้อยเดียวตรงนี้ช่วยหน่อย กฐินกฐิน รับสมเด็จนางพญาเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยค่ะ
เออร้อยเดียวเท่านั้นแหละนั่นแหละเดินมาเดินมา
เรา จุดธูปเทียนสักการะท่านตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างในจะเป็นที่ประดิษฐานขององค์หลวงพ่อโตค่ะ เดี๋ยวเราไหว้ท่านก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ ข้างในพระอุโบสถนะคะ ก็จะเป็นองค์หลวงพ่อโตนะคะ แล้วก็หลวงพ่อบ้านแหลมนะคะ แล้วก็เป็นองค์หลวงพ่อโสธรค่ะ ซึ่งเราสามารถสักการะบูชาท่านได้ทั้งทั้งสามองค์อยู่ที่นี่เลยนะคะ แล้วก็ อภินิหารของความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเนี่ย มีมากมายเลยนะคะ ที่ชาวบางพลีให้ความเคารพเลื่อมใสนะคะ เดี๋ยวเราจะไป เยี่ยมชมโบสถ์ข้างๆอีกโบสถ์นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นช้างเสี่ยงทายสำหรับในการทำนายนะคะ ว่าสิ่งที่เราหวังไว้เนี่ยจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ ก็เขาจะให้เราตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วก็ยกครั้งที่หนึ่ง ถ้ายกขึ้นแสดงว่าสำเร็จนะคะ และครั้งที่สองก็คือต้องยกไม่ขึ้นนะคะ ถ้ายกไม่ขึ้นเนี่ยก็จะสำเร็จเหมือนกันค่ะ ก็คือต้องเสี่ยงทายสองครั้ง เดี๋ยวลองเสี่ยงทายดูนะคะ ของผู้หญิงใช้นิ้วนางนะคะ ข้างใดก็ได้ยก ถ้าเพื่อนๆมานะคะ ก็ลองเข้ามาอธิษฐานช้างเสี่ยงทายได้นะคะ
จะรับเป็นเนื้อผงนะ สวดบรรจุพระคาถาชินบัญชรนี้หนึ่งร้อยกับอีกแปดจบเลย
ที่วัดบางพลีใหญ่ในนะคะก็ทุกวันออกพรรษาเนี่ยก็จะมีเทศกาลนะคะ
อันนี้พิธีมหาพุทธาภิเษก
เอ่อประเพณีรับบัวนะคะซึ่งจะล่องจะ
สมเด็จนางพญาหลวงพ่อโต
นิอัญเชิญหลวงพ่อโตนะคะลงเรือแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ย
นะครับรุ่นเสาห้า นะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินกองละหนึ่งร้อยบาทนี่รับหนึ่งเหรียญ
โยนดอกบัวใส่ลงไปในเรือนะคะ ซึ่งจริงๆก็คือเขาจะเป็นการวางนั่นแหละแต่ว่าวางไม่ถึงก็เลยต้องมีการเป็นเขาเรียกโยนลงไปนะคะ
ส่วนเหรียญหลวงพ่อโต
เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆตรงนี้นะคะ
เป็นเหรียญพิมพ์เสมาเนี่ย
มีตลาดด้วยนะคะ
ตอนนี้เหลืออยู่สามสิบเก้าเหรียญนะเดี๋ยวต้องรอวันพรุ่งนี้เลยวันพรุ่งนี้นี่สังฆทานเปิดตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกา
แล้วก็เดี๋ยวถัดไปนะคะ
จะเหลือเวลาอีก
ก็จะเป็นตลาดน้ำโบราณบางพลีนะคะ
สิบนาทีเศษๆนะ
ก็เพื่อนๆมาไหว้พระเสร็จนะคะก็
ใครจะถวายสังฆทานเชิญก่อนเดี๋ยวก็จะหมดเวลาก่อน
สามารถเดินเที่ยวชมตลาดได้แวะซื้อของกลับบ้านได้นะคะแล้วก็
ไปบูชากระป๋องสังฆทานก็อยู่ทางด้านนี้นะครับทำบุญเท่าไหร่ก็ได้นะสังฆทานที่ได้ถูกมากเลย
ที่เนี่ยเขาก็จะมีเรือให้ข้ามฟากด้วยนะคะเป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะ
เออไปเลือกกระป๋องสังฆทานจะเป็นกระป๋องเล็กจะเป็นกระป๋องใหญ่เลือกได้
สะพานเดินที่ใช้เรือข้ามอะค่ะ ค่าบริการหนึ่งบาท เพื่อข้ามไปอีกฟากหนึ่งได้ก็ใครมาก็สนใจอยากทดลองข้ามก็
ทาน ชอบ ของใหญ่
ลองข้ามได้เลยนะคะ
ชอบสังฆทานกระป๋องเล็กก็เลือกเป็นกระป๋องเล็กชอบชุดกีฬาบันเทิงสัตว์
ศึกษาหรือทำกิจกรรมต่างๆในอนาคต
ที่นี่เราก็จะเห็นปลาสลิดเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นแหล่ง
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทางการศึกษาครับผมก็ในแรกๆนี้ก็อยากให้ทุกท่านมานั่ง
ปลาสลิดที่อร่อยนะคะ
มานั่ง ฟังเพลงชิลๆกันก่อนนะครับผมแต่ระหว่างที่เราเตรียมตัวทุกท่านก็ไปหาซื้ออะไรมารับประทานกันได้นะครับผม ก็ ก็
พูดถึงไงเมื่อพูดถึงนะ อี พี นี้นะคะ หญิงพิชญ์พาเที่ยวก็พาท่านเข้าไปเที่ยวชม แล้วก็สักการะองค์หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในนะคะ อี พี หน้าจะพาไปไหนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับหญิงพิชญ์พาเที่ยวด้วยนะคะ อี พี นี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ